จากแรงกดดันจากตัวแทนจำหน่ายบริษัทในสหรัฐทำให้นิสสันเองต้องประเมินความเป็นไปได้ของรถกระบะไฟฟ้านาวาร่า หรืออีกนัยหนึ่งก็คือรถกระบะไฟฟ้าน้ำหนักเบาสำหรับตลาดอเมริกาเหนือ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทางนิสสันเองก็มี Nissan Navara Ute UTE นะจำหน่ายในตลาดอเมริกา ซึ่งชื่อในตลาดอเมริกาเขาจะใช้ชื่อว่า Frontier นั่นเอง ซึ่งก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน แต่หากทางนิสสันเองตัดสินใจจะทำให้ Frontier นั้นกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ที่ใช้พื้นฐานมาจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ก็มีแนวโน้มว่าจะใช้ Frontier ในรุ่นถัดไป และก็คาดว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นที่ผลิตในอเมริกาของ Nissan Navara Generation ต่อไปของออสเตรเลีย และจะเปิดตัวในโชว์รูมในสหรัฐอเมริกาช่วงปลายปี 2025 และการที่ Nissan Navara นั้นขายในตลาดออสเตรเลีย ส่วน Frontier นั้นขายในสหรัฐ ทางบริษัทจะทำให้รถกลับมาเป็นแบบเดียวกันอีกครั้ง เพื่อปูทางให้รถยนต์ไฟฟ้า ถ้าหากมีการผลิตขึ้นมาและมีจำหน่ายในออสเตรเลีย และมีพวงมาลัยขวา โดยทางนี้เองทางนิสสันก็อาจจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์กระแสหลักรายแรกที่นำเสนอรถกระบะไฟฟ้าในรุ่นนาวาร่า เหมือนกับ Ford General Motors และ Ram ซึ่งต่างก็เปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าในกลุ่มดังกล่าว โดยนายไทเลอร์ สเลตนะครับ ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้จำหน่ายนิสสัน US บอกว่า การนำรุ่นไฟฟ้ามาใช้นั้นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล นั่นก็หมายความว่านายไทเลอร์ สเลตคนนี้นะฮะก็เห็นด้วยกับการนำเอาเจ้า Nissan Navara หรือ Nissan Frontier เนี่ยมาทำเป็นกระบะไฟฟ้าน้ำหนักเบา ซึ่งถ้าหากมีการผลิตมาจริงๆ ก็รออีก 3 ปีในปี 2025 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ